ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับวันนี้ผมก็ พามาชมสวนข้าวโพดนะครับ อัปเดตสวนข้าวโพดนะครับ วันนี้ก็ ออกดอกออกฝักนะครับ ทุกต้นแล้วนะครับ ฝักก็กำลังโตนะครับ ถือว่า ต้นนะครับ แล้วก็ฝักสมบูรณ์มากนะครับ ผม <coughs> นี่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ ใบก็ใหญ่นะครับ ด้านล่างก็ ทำรุ่นนะครับ ก็คือถอนหญ้าแล้วก็แต่งใบออกนะครับ ครับ แต่งใบแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ แต่งแบบนี้แล้วก็เพื่อนะครับให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ก็ลดนะครับ ลดปัญหาพวก แมลงนะครับ พวก ศัตรูพืชนะครับ พวกหนอนนะครับที่จะมาแอบอยู่นะครับ ก็ลดได้นะครับ หญ้าก็โตเร็วมากนะครับ มันก็จะมีหนอนบ้างนะครับ ก็งดแล้วนะครับ งดสารเคมี เดี๋ยวหาตัวหนอนก่อนนะครับ ซึ่งหนอนก็ ค่อนข้างเยอะนะครับนี่หนอนนะครับ เจอตัวแล้วนะครับ ก็ต้อง กำจัดนะครับฆ่าเลยนะครับ บางทีเดินเจอก็ ต้นหนึ่งอาจจะ 2-3 ตัวเลยนะครับ ก็อีกสัก กลางเดือนหรือสิ้นเดือนนะครับ ก็น่าจะได้เก็บขายแล้วนะครับ ข้าวโพดทับทิมนะครับ เดี๋ยวเดินลัดไปดูข้าวโพด แต้มม่วงนะครับ นี่ทับทิมถือว่าลำต้นสวยมากนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ หนอนก็เต็มเหมือนกันครับนี่หนอนเจาะกินนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะต้องมา พ่นยาสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า หาตัวก็ ไม่ไหวนะครับ ต้อง อาศัยพ่นยาบ้างนะครับ ก็จะเป็นข้าวโพด แต้มม่วงนะครับ แต้มม่วงนี่ก็ ลองทำ ร่องปลูกร่องคู่ดูนะครับ ก็ไม่ work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลำต้นเขาเล็กมากนะครับ เพราะว่า ขออภัยครับ ลำต้นเขาเล็กนะครับ แล้วก็น้ำ ได้ไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่ากว่าน้ำจะมาถึงต้นนะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับ นี่อย่างเช่นนี้ครับ เปิด 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่มาถึงนะครับ ต้องเปิดทุกวันทุกวันนะครับ ก็ยังแห้งอยู่นะครับ ก็จะได้น้ำตรงกลางนะครับ นี่นะครับ น้ำหยดก็ รูตันบ้างนะครับ ถ้าปลูกร่องเดียวแบบต้นแต้มม่วงนะครับต้นทับทิมนะครับ ก็เขาจะได้น้ำสม่ำเสมอนะครับ ดีกว่านะครับ อาจจะปลูกห่างน้ำหยดด้วยก็ได้นะครับนี่ ที่จริงก็ต้องมาใกล้ปลูกระหว่างสักคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่ง ก็น่าจะได้น้ำนะครับ อันนี้อาจจะปลูก ห่างเกินไปนะครับ ก็มีผล กับ มีผล เยอะเหมือนกันครับ กับผล ที่จะได้ผลผลิตนะครับ สีคนละสีเลยนะครับ ถือว่ามันก็ มีปัญหานะครับ การมีปัญหาก็หนึ่งนะครับหนอนเลยนะครับ หนอนนะครับโรคไม่ค่อยมีนะครับ หน้าร้อนนะครับโรคไม่มีเลยนะครับ มีหนอนแล้วก็ปัญหาเรื่องน้ำ ปัญหาเรื่องน้ำนะอันดับสองนะครับหนอนกับน้ำนี่นะครับ ที่มีปัญหา ส่วนใหญ่ก็จะหนอนนี่ครับแก้ยาก เพราะว่าบางทีเราฉีดไปนะครับ ไม่ถึงตัวนะครับ ไม่โดนตัว ก็ไม่ตายนะครับ ก็ต้อง ใช้วิธีนะครับ ฉีดเข้าต้นเลยนะครับ ก็ ตายทุกตัวนะครับ เพราะว่าเราฉีดไปครับโดนใบข้างนอกนะครับ ใบข้างในนะครับ มันก็ยังเป็นยอดอยู่นะครับ ไม่มียานะครับ มันก็ หนอนมันก็แอบอยู่ ในยอดนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยตายนะครับ กว่ามันจะขึ้นมากินใบข้างนอกนะครับ มันก็โตแข็งแรงแล้วนะครับ ก็เกิดการดื้อยาอีกนะครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ เดินลำบากมากครับร่อง คู่นะครับ ต้องมาเดิน ข้าวโพดม่วงนะครับนี่ครับร่องสวยนะครับ แบบนี้พอดีนะครับ ร่องพอดีครับ ได้รับแสงได้อากาศนะครับ ถ่ายเทด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็คงจะ ปลูกแบบ อย่างนี้นะครับร่องเดียวนะครับ ต้นเดียวเลยนะครับ ก็ใช้วิธีปลูกต้นเดียวห่างเหมือนกันนะครับ เกือบ 20-30 เซนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ลำต้นที่อวบใหญ่นะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ การให้ผลผลิตก็จะฝักใหญ่มากนะครับ เนี่ยพาชม ข้างล่างนะครับ เห็นบางทีนะครับขับรถผ่านนะครับ เห็นบางสวนนะครับ ก็ปลูกสักสองต้นสามต้นครับถี่กันนะครับ ต้นก็จะเล็กมากนะครับ เล็กแล้วก็ผลผลิตนะครับ ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยฝักจะใหญ่นะครับ แต่แบบนี้นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็ฝักก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะได้มาแต่งฝักออกนะครับ ให้เหลือฝักเดียวนะครับ หรือสองฝัก น่าจะไอ้ม่วงนี่ครับ น่าจะเอาไว้สักฝักถึงสองฝักนะครับ ถ้าต้นไหนมันไม่ใหญ่นะครับ ก็จะไว้ฝักเดียวนะครับ ต้นไหนที่โอเคนะครับ ก็จะเอาไว้สองฝักนะครับ ลองดูนะครับ แต่ก็จะไว้ฝักเดียวก็พอนะครับ เพื่อให้ฝักเขาใหญ่มากนะครับ เพื่อเราจะขายได้ราคานะครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ชมสวนข้าวโพดนะครับ สวยๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามช่องมะเผือกชมสวนนะครับ สวัสดีครับผม